สวัสดีครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วพี่น้องวันนี้เจ็ดตุลาคมพี่น้องครับ วันนี้มีเทคนิคมาฝากอีกเหมือนเดิมพี่น้องในการนั่งแท่นต่อรากนะครับ วันนี้ผมจะย้ายรากจากต้นใหญ่ไปให้ต้นเล็กเขานะครับพี่น้องครับ จะเอารากจากต้นนี้พี่น้องนะครับ อันนี้กิ่งโอเคอยู่แต่รากไม่ได้พี่น้องครับก็เลยไม่เอาไว้นะครับ จะย้ายรากจากต้นนี้พี่น้องครับเอาไปสักหนึ่งเส้นนะครับ จะเอามาให้ต้นนี้พี่น้องนี่ครับ อันนี้เป็นไม้นั่งแท่นไว้เป็นมายานะครับ ผมจะย้ายรากเส้นใหญ่มาให้เส้นเล็กไอ้ต้นลำต้นเล็กๆต้นนี้พี่น้องนะครับ จะตัดทิ้งไปให้หมดเลยพี่น้องครับ ต้นนี้ก็รากไม่ได้พี่น้องรากไม่ค่อยสวยนะครับ ขี้เกียจทำใหม่ ผมจะย้ายมาใส่ต้นนี้เลยพี่น้องครับนะ ก่อนที่จะทำเราจะต้องดูด้วยนะครับระหว่างราก รากต้นใหญ่ กับ โคนต้นใหญ่ไอ้ต้นเล็กต้นนี้นะครับเวลาเราตัด มันมีเชื้อราไหมนะครับพี่น้อง ผมจะตัดทิ้งหมดเลยพี่น้องครับจะตัดทิ้งให้หมดเลยอันนี้เป็นมายานั่งแท่นไว้ มายาล้วนๆเลยพี่น้องนะครับ <coughs> ผมจะตัดเอา จากต้นนี้แหละพี่น้องนะครับนี่ เอาไปใส่ เอาไปใส่แทน นะครับรากเดิมของ ชวนชมนั่งแท่นมายานะครับพี่น้อง ผมก็จะหาเลือกเอาพี่น้องครับมันมีใหญ่อยู่หนึ่งสอง สองกิ่งไอ้สองเส้นนะครับรากสองเส้นพี่น้อง นี่ครับ ผมอาจจะ ทำแล้ว อาจจะตัดทำรากตะขาบใหม่หมดก็ได้นะครับถ้ามันติดดีแล้วนะครับพี่น้องครับเห็นไหม ต้นนี้ก็โอเคนี่กิ่งนี้ก็สวยพี่น้องครับกิ่งรากรากเส้นนี้ก็สวยนะครับ รากเส้นนี้ใหญ่มากใหญ่ พี่น้องครับ แต่ว่า อยากจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่พี่น้องครับ แต่การทำแบบนี้พี่น้องครับ เราจะเอา วางไว้ทรงไหนก็ได้พี่น้องนะครับ เมื่อเราตัดรากไปแล้วพี่น้องครับนี่เห็นไหม เราเราจะเอาต้นนี้มาติดให้มันเอียงก็ได้หรือจะตรงๆแบบนี้ก็ได้พี่น้องจะตรงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเอาเอียงๆแบบนี้ก็ได้นะพี่น้อง แล้วแต่ความชอบของเรา ถ้ามันติดดีแล้วนะครับพี่น้องครับมันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมก็จะ ไล่เช็คดูรากก่อนพี่น้องครับนี่รากพวกนี้นะครับ ว่าผมควรจะเอาเส้นไหนดีระหว่างเส้นนี้ กับเส้นนี้นะครับสองเส้นนี้พี่น้องครับ ผมก็จะดู ดูทรงรากเขาก่อนพี่น้องนะครับ เราก็ต้องเลือกเอานะครับอย่างรากเส้นนี้พี่น้องครับนี่ ถ้าเราตัดไป ติดกาวไว้นะครับเราก็ไม่ต้องมาตัดทำรากตะขาบใหม่เพราะว่ามันสามารถ ที่จะปลูก ทำรากตะขาบ กึ่งธรรมชาติได้เลยนะครับนี่พี่น้องครับเห็นไหม รากเขาเยอะนะครับเราสามารถปลูกได้เลยแต่งรากได้เลยพี่น้องนะครับ แต่รากเส้นนี้พี่น้องครับเขายังเล็กอยู่นี่เราจะต้องปลูกไล่เอาใหม่อีก แต่ข้อดีของ ของรากเส้นนี้คือเขาอยากจะมองดูตรงหน่อยนะครับตรงหน่อย แต่รากเส้นนี้อยากจะโค้งหน่อยนะครับ แต่อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาพี่น้องนะครับการโค้งของราก เราต้องการแค่นี้ รากเส้นนี้พี่น้องสวยๆนี่ รากเส้นเล็กๆนะครับผมก็จะเลือกเอาเส้นนี้นะครับพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ ได้เวลาต่อรากแล้วพี่น้อง <coughs> นะครับ <coughs> ผมก็จะตัดให้มันเฉียงเฉียงหน่อยพี่น้องครับเพื่อเวลาปลูกรากมันจะได้ตรงนะครับ ผมก็จะตัดให้มันเฉียงนิดๆนะครับพี่น้องครับ ประมาณนี้พี่น้องนะครับ ก็ใช้มีดที่สะอาดหน่อยพี่น้อง ต่อรากพี่น้องครับ รากเส้นนี้มันไม่ได้ฝังอยู่ในดิน นะครับเราจะต้อง มีผู้ช่วยนะครับเพื่อมาจับช่วยกันหรือไม่เราจะต้องคว่ำตัวนี้ลงนะครับคว่ำลง แล้วเข่าเราหนีบไว้นะครับพี่น้องครับ แล้วเราค่อยเอา รากเส้นนี้มาวาง หยอดกาวรอบๆกดไว้ให้แน่นนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะซับยางนิดนึงพี่น้อง ก็จะซับยางออกไปพี่น้องครับ นะครับ เดี๋ยวผมขอซับยางแป๊บหนึ่งพี่น้อง ครับผมพี่น้องครับ หลังจากที่ผม พร้อมแล้วนะครับพี่น้องครับ ผมก็จะใช้วิธีนี้เลยเอามาวางไว้พี่น้อง เอามาครอบเลยนะครับ รากมันไม่ได้พี่น้องเราก็ต้องหาวิธีเปลี่ยนใหม่นะครับ โดยเฉพาะต้นนี้พี่น้องครับ เน่าในนะครับผม พี่น้องครับผมก็จะ จับตรงนี้ให้แน่นพี่น้องครับแล้วจะหยอดกาวรอบๆแล้วก็จะกดลงมานะครับกดไว้ให้มันแน่น เพื่อให้กาวมันแห้งนะครับ วิธีนี้ผมก็จะใช้กาวใหม่พี่น้องครับที่มันสามารถแห้งไวนะครับ เพราะว่ากาวเก่ามันอาจจะแห้งช้านะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องครับ หาตำแหน่งก่อนพี่น้อง อาจจะไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวจะไม่ติดเอานะครับพี่น้อง ก็ได้ประมาณนี้พี่น้องครับทีนี้ผมจะ จับตรงนี้ให้แน่นเพื่อหยอดกาวแล้วกดลงมานะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องครับหลังจากที่ผมหยอดกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะเอามาให้พี่น้องดูนะครับว่ามันเป็นเช่นไรนะครับพี่น้อง นี่เลยพี่น้องครับผมจับแบบนี้เลยพี่น้อง แล้วผมจะหยอดกาวลงไปพี่น้องครับ ผมจะหยอดกาวด้านเดียวก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมือเรามันสั่น มันจะไหลเข้าข้างในได้นะครับกาวมันจะไหลเข้าข้างในพี่น้องนะครับ มันเป็นกาวใหม่พี่น้องครับ แป๊บเดียวมันก็จะแห้งนะครับเราไม่ได้ใช้กาวเก่านะครับผมเปิดใหม่เลยนะครับ ก็ไล่ติดกาวไปให้มันรอบๆพี่น้องนะครับ <coughs> รอกาวแห้งก่อนเราค่อยมาหยอดไล่หยอด รอบๆให้เต็มที่เลยนะครับเพื่อปิดหน้าแผลไว้พี่น้องนะครับ หรือไม่เราก็ใช้ปูนแดงป้ายเอาไว้นะครับผม แต่วิธีนี้ผมก็แนะนำให้ใช้กาวร้อนพี่น้องครับ กาวร้อนหยอดปิดหน้าแผลไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันพี่น้องครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ ทีนี้ผมก็จะกาวไล่หยอดพี่น้อง หยอดกาวไล่ไปนะครับ ปิดหน้าแผลไว้พี่น้องครับผมจะหยอดกาวไล่ปิดหน้าแผลไว้นะครับ นี่พี่น้องครับ เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับ ทีนี้พี่น้องครับ ผมจะไปยก ต้นชวนชมที่ผมทำแบบนี้เอามาให้พี่น้องดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเวลาทำเสร็จแล้วมันติดแล้ว มันจะเป็นเช่นไรนะครับพี่น้องครับแล้วมันจะสวยไหม มันจะออกมารูปแบบไหน ผมมีตัวอย่างให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับพี่น้องครับต้นนี้นะครับ ก็ เอาไว้ก่อนพี่น้องรอให้แผลเขาแห้งดีก่อนเดี๋ยวเราจะเอาลงปลูกเลยนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับ เป็นการต่อรากใหม่เปลี่ยนรากใหม่พี่น้องนะครับผม เดี๋ยวจะไปเอามาให้ดูพี่น้องครับเป็นต้นตัวอย่างนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ ชวนชมที่ผมทำลักษณะเดียวกันไว้นะครับพี่น้องนี่ เหมือนกันเลยพี่น้องครับจะเป็นเหมือนกันเลยนะครับ <coughs> เมื่อเขาติดแล้วพี่น้องครับเห็นไหมเขาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง แบบเดียวกันเลยพี่น้องครับ นี่นะครับ จะเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับพี่น้อง ต้นนี้ก็จะเงาหน่อยพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่งขัดผิวไปนะครับ เพิ่งขัดผิวนะครับ <coughs> จะได้ทรงนี้เลยพี่น้องครับจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะครับเมื่อต้นนี้มันติดดีนะครับพี่น้อง นะครับ เห็นไหม จะไม่ต่างกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนกันพี่น้องครับเมื่อเขาสมานแผลเรียบร้อยนะครับ จะเหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับพี่น้อง ทีนี้พี่น้องครับผมจะเอาปูนแดงมาป้ายแล้วนะ กาวแห้งแล้วพี่น้อง จะเอาปูนแดงมาติดไว้ เอามาป้ายไว้หน่อย แล้วก็จะเอาไปวางไว้พี่น้องเพื่อรอปลูกนะครับ <coughs> นี่แหละครับพี่น้องครับชวนชมนะครับ มันไม่สวยก็ต้องทำเอานะครับทำให้มันสวยพี่น้อง ตามที่เราจินตนาการไว้แหละนะครับ เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับพี่น้องครับ <coughs> เสร็จสับเรียบร้อยพี่น้องนะครับผม คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องลองทำดูพี่น้องครับถ้ารากมันไม่สวยก็หารากมาต่อเอานะครับ ก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับพี่น้องครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับอันนี้ก็พามาต่อรากใหม่พี่น้องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับ